โอ้โหนู่นเห็นเปล่าซูมไปซูมไป ซูมไปนู่นนู่นชายตลิ่งนั่นเห็นไหม ดำมาก
เออโห
อะไรมาก เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ปลาช่อนปะ นี่ผมมาหมายคลอง นะ นี่ตีเลาะตลิ่งนะครับตีข้ามฝั่งแล้วก็ลากกลับนะ ถ้าปลามีตัวไงก็ ต้องสนใจเหยื่อบ้างแล้วครับ ต้องใช้เสียงมันนะครับเสียงใบพัดเรียกปลา บางครั้งมันอาจจะเข้ากัดตามข้างกอหญ้าเนี่ยครับข้างตลิ่งอะไรเงี้ยครับ ใช้งานง่ายนะครับ สปีชีส์เนี่ยครับเราแค่ตีนะครับเนี่ยดูนะครับ เราก็ตีออกไปธรรมดา นะ ตีแบบนี้แล้วก็ลากกลับ นะครับ แล้วมันก็ยืนตีที่สูงได้ด้วย นี่ครับ ตีที่สูงยังคงมีเสียงนะครับ โอ้ยน่าตัวเนี่ย 2 โลมั้ง โอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โหเต็มปากเลยครับ ปลาช่อน นะ ใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวมาเอาก่อน กัดปุ๊บติดปั๊บนะครับสปีชีส์ 2 ไม้เองนะครับ ปุ๊บ ปั๊บโอ้โห ปุ๊บติดปั๊บ สปีชีส์ นี่ ว้าว โอ้ย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทุลักทุเลมากตัวนี้นะครับสปีชีส์ครับผมลากมานะเข้าชายตลิ่ง โอ้โห กัดแบบนี้เลย ตัวนี้น่าจะมีสัก เกือบโลนะเฉียวโล ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ ใหญ่เลยนี่ กัด เฮ้ย เหนื่อย กัดสปีชีส์ สีแดงสภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห คันนี้ใช้ดีจริงๆนะ แอคคอร์ดนาโนนะผมงัดปลาข้างตลิ่งกระเด็นเลยเมื่อกี้นะครับกับแอร์เกียร์ CT 100สายหายห่วง JN4PE โอเค เดี๋ยวตามผลงานผมต่อ นี่ ช่อนไซส์นี้ เห็นไหมครับ แอร์เกียร์ CT 100เอาอยู่ โอ้ สุดๆแล้วครับ เก็บภาพเก็บภาพ เราจะได้มีตกกันในภายภาคหน้าต่อไป นะ โอเค ปล่อย ปล่อยครับปล่อย นี่ ไปแล้วครับ
อื้อฮือ
โอเค